นี่พี่น้องนะครับผมพาพี่น้องมาพอกับหมากผลไม้ป่าอีกแล้วนะ หมากนมข้วยพี่น้องเนาะอันนั้นกะ ฟักข้าวนะครับอันนี้เนาะแต่อันนี้ก็คือหมากนมข้วยนะครับหมากพริกพวนนะภาษาอีสานบ้านผมเสื่อนหมากพริกพวนนะแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง หมากข้าวขนาดเด้อพี่น้องเลย คุณนะครับ หมากแดงแห้งนะครับผมก็ได้ไปแล้ว นะนะก็ต้องเอาไปกินนะครับอร่อยนะ รสเปรี้ยวหวานนะครับเยอะเลยคุณ ข้างหน้าก็แม่นพี่น้องเอ้ย หาอยู่ง่ายกินง่ายนะครับอีสานบ้านเฮาเนาะ ต้นนมควายนะครับหรือหมากนมควายหมากพริกพวนก็ว่ากันได้ มันก็หกแน่หน่อยนะพี่น้องเนาะอันตรายเนาะ มันรกมันรก เจอแล้วมันมีอีกบ่พี่น้องก็มีอีกอยู่นะ เห็นแล้วนะพี่น้องนะ เจออีกแล้วหนึ่งพวงนะครับอันนี้ก็ยังไม่ทันได้สุกพี่น้อง นะ เป็นหมากดิบอืมยังไม่สุก อันนี้ก็ยังไม่สุกนะครับแม่นไปเลยอ๋อ